การเผาตอซังฟางข้าวหลังฤดูการเก็บเกี่ยว เป็นปัญหาหลักที่ทำให้ดินเสื่อมโทรม โดยความร้อนจากการเผาทำให้สภาพกายภาพของดินเปลี่ยนไป ทำให้จุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตในดินตาย ทั้งนี้การเผาส่งผลให้เกิดหมอกควันไฟ ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายปกคลุมพื้นที่หลายจังหวัด เป็นสาเหตุทำให้เกิดมลภาวะและภาวะโลกร้อน ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคนและสัตว์ กรมพัฒนาที่ดินได้เร่งให้สถานีพัฒนาที่ดินในท้องที่ร่วมกับหมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกร ให้ทราบถึงผลเสียของการเผาตอซังพืช ปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีการไถกลบตอซังพืชลงไปในดิน ซึ่งเกษตรกรสามารถทำเองได้ โดยมีค่าใช้จ่ายต่ำ ได้ผลในการปรับปรุงโครงสร้างดิน และบำรุงดินได้เป็นอย่างดี ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีชีวภาพ โดยการทำน้ำหมักชีวภาพ ที่ได้จากการใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอสอง หมักกับพืช ผัก หรือเศษอาหาร ช่วยในการหมักย่อยสลายตอซังพืช ช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดิน ซึ่งทำหน้าที่ในการย่อยสลายตอซังได้ดี ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการผลิต ดังนั้นหากเกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจวิธีการเหล่านี้ สามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัด หมอดินอาสาประจำหมู่บ้านในชุมชน หรือติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมพัฒนาที่ดิน